สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับที่เป็นคัตเตอร y 1ที่ a อ c k แลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ครับนั่นก็คือ LSI นะครับเป็นก o ๊ปโบ c สคูลนะครับแต่เขามีแคมปัสอยู่ที่ a อ๊แลนด์ด้วยแล้วก็ได้จัดลำดับให้เป็นคัตเตอร์กรี1สคูลนะครับคือนักเรียนที่เรียนภาษาที่นี่ไม่ต่ำกว่า14สัปดาห์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำงานครต้องตามกฎหมายได้สัปดาห์ละ20ชั่วโมงครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่คือบริเวณทางเข้าของสถาบันนะครับมาดูหน้าตาของฟอนเดสบรรยากาศห้องเรียนที่มีการเรียนการสอนจริงห้องสมุด ห้องเรียนที่นี่เน้นให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมกับครูผู้สอนแถมยังมองเห็นวิวเมืองออกเแลนอีกด้วยคอมพิวเตอร์แลบนะครับก็ที่นี่เนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่มันเป็น ตึกของเขาเองเลยนะครับแล้วก็มีบรรยากาศข้างนอกเนี่ยให้ได้รับชมนะครับก็ที่สำคัญเลยคือเห็นตึกสกายทาวเวอร์ด้วยนะครับนู่นอยู่ตรงนู้นเลยนะครับสกายทาวเวอร์เป็นตึกสูงของออคแลนด์นะครับเป็นตึกประจำเมืองเหมือนที่ประเทศอื่นๆมีเลยนะครับเป็นทาวเวอร์ประจำเมืองน,นี่คือตัวอย่างของบอร์ดกิจกรรม ที่นักเรียนที่ LSI ออกเลนสามารถเข้าร่วมได้ภายในสถาบันยังมีพื้นที่สำหรับขายเครียดเช่นโต๊ะพูโต๊ะปิงปอง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณแบรดเจ้าหน้าที่ของสถาบานะะันครับ Hi my name is Brad I'm the principal here at LSI Auckland um, We'd love to welcome you to our school We've got some fantastic teachers uh, A lovely location here at the top of Queen Street overlooking the city um, I think uh, you'd really enjoy studying here because we have exciting programs in the mornings and in the afternoons, good variety from general English, Cambridge exams, IELTS, academic programs, we do business English, we do fluency classes, also things like uh, English for public speaking, we have English for medical purposes, and also English for legal purposes. Um, we have an exciting weekly activity schedule. Um, with teachers taking the students out on activities around the city. Um, I think one thing that sets us apart is that we have a really good size. So we have a good number of classrooms at each level, which helps us mix students according to nationality or their abilities or what they need help with the most. And I think we're not too big. so most of our students here we know by their name, not by a number. Uh, which means we are a little bit more personal, and we know our students. We know what they need, and we know how to help them. But um, it will be great to see you here, and uh, cheers.